สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับนัทนะครับใน channel นะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่กัน เย้ เพื่อ วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดกิจกรรมกันนะครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ 26 มีนาคมนะครับ เป็นวันเกิดของนัทนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ วันที่อัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ 28 มีนาคมนะครับ แต่นัทไม่แน่ใจว่านัทจะลงคลิปวันที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นอีก 4 ปีข้างหน้ามั้งน่าจะใช่นะ <laughs> ไม่ใช่ก็อาจจะลงแบบประมาณ 30 หรือว่า 1 เมษายน 2 เมษายนอะไรอย่างงี้นะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้คลิปลงเยอะมากๆเลยนะคะ ประมาณ 12 กว่าคลิป คือทั้งแกะพัสดุอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะ ไม่พูดเยอะก็จะมาแจกเนื่องด้วยจากวันเกิดของนัทนะครับแล้วอาจจะผ่านมาแล้วแต่เพราะว่าช่วงนั้นไม่ว่างไง แล้วก็ตอนนี้ subscribe ของ channel เราก็ 36,000 subscribe แล้วนะครับ ก็ นะ แล้วพอครบ4ปิดตอน 39,000 นะครับ หรือว่า 38,000 นะครับ แล้วพอครบ 40,000 พอนัดจับฉลากเสร็จปุ๊บ ครบ 40,000 ปุ๊บ จะมาแจกอีกต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นกิจกรรมครบ 40,000 อันนี้จะยิ่งใหญ่นิดนึง อาจจะแจกเป็น Squishy i Blue มือหนึ่งนะครับ เป็นมือหนึ่งแน่นอนนะ คือของที่นัดแจกคือมือหนึ่งนะคะ เพราะว่า 40,000 มันดีใจมาก เราจะแจกให้แบบดีงามมากๆเลย ถึงแม้ subscribe เราจะน้อยกว่าคนอื่นนะคะ เราก็จะแจกให้ลังกว่าคนอื่น ที่แบบเยอะๆแล้ว แต่ก็แจกแบบไก่กา แล้วก็จะมาแจกแบบดีๆกันนะคะ โอเคสำหรับรางวัลกิจกรรมอันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับของ Happy Birthday นัทนะนับมาแบบ แจกเล่นๆนะครับมาโอเค เรามาดูรางวัลที่ 3 ก่อนเลยนะครับ รางวัลที่ 3 นะครับ ก็เป็นนี่เป็นยามโลสวิสโลนะครับของเบรโดนะครับ นี่นะ นี่นุ่มนะครับ ไม่ค่อย slow นะ แต่อันนี้แบบสภาพดีมาก แล้วก็อันนี้คือ rare มากๆแล้วนะครับ rare มากๆแล้วนะ อันนี้รางวัลที่ 3 นะครับ แล้วก็รางวัลที่ 2 เป็นนี่ Smiley Ice Cream เป็นไอศครีมแท่งนะครับของพี่เนฟนะครับ เห็นไหมเป็นโลโก้หญิงนะพี่นะครับหรือพี่เนฟนะ อันนี้คือแบบไม่ได้แจกอะไรยิ่งใหญ่มาก คือไม่ได้แจกครบ 30,000 sub นะ คือ 30,000 sub นี่แจกไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือแจกแบบ Happy Birthday อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆนะ ส่วนของจริงคือวันที่ครบ 40,000 subscribe นะครับ เราจะไม่แจกแบบไก่กานะ เราแจกแบบไอบูมอะไรอย่างงี้ป่ะ หรือเปล่า แล้วก็รางวัลที่ 1 เป็นนี่ เป็นโน้ตเพลงนะครับ อันนี้มือหนึ่งเลยนะ อันนี้เป็นโน้ตเพลงนะครับ เป็น squishy แบรนด์นัทเองนะครับ นี่ มีโลโก้นะครับ NN Channel Omi แล้วก็ปลายนะครับ ผลิตกัน 3 คนนะครับ แล้วก็มีเป็น โลโก้ของนัทอันนี้นัทติดให้เฉยๆ แต่อันนี้มันมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นที่นัทผลิตมานะครับ ก็จะติดอันนี้ให้ทุกตัวนะ ส่วนของขายก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ เหลือ1ตัวนะครับ ของขายจะไม่มีตัวนี้นะ อันนี้ของแจกจะมีให้นะครับ ของแจกนะครับ เป็นโน้ตเพลงนะ อันนี้รางวัลที่1นะครับ นุ่ม slow มากๆเลยนะ นี่เลย โอเคครับสำหรับกฎกติกานะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ คือฟังให้จบก่อนนะ เดี๋ยวจะไปทำผิดกันนะครับ ข้อแรกนะครับ ให้กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ข้อที่2นะครับ ให้กด subscribe channel นี้นะครับ แล้วก็ไปกด subscribe channel Sugat Pony นะครับ เป็น channel ของน้องเราเอง แต่ไม่ใช่น้องแท้นะ เป็นน้องเป็นญาตินะครับ ญาติแท้ๆเลย ก็ไปกด subscribe channel Sugat Pony นะครับ เดี๋ยวเราชื่อในตรงนี้เลย นี่นะครับ เขียนตามนี้เลยนะครับ อย่าลืมเว้นวรรคด้วยนะซูกัสโพนี่นะครับ อย่าลืมไปกด subscribe กันนะครับ แล้วก็กด subscribe channel นี้นะครับพอปิดประมาณ 39,000นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ กด follow Instagram nat_405 นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะก็นี่จากกิจกรรมแจกตัวนี้อยู่นะครับ เป็นครัวซองนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะ เป็นครัวซองนะครับของ Uncle Nick นะครับนั่นก็จากกิจกรรมใน Instagram อยู่นะครับ ก็ไปกด follow นะครับ แล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้คนเล่นก็ประมาณ600กว่าคนแล้วนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายปะ ใช่ ข้อแรกคือกด subscribe channel ข้อแรกคือกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ข้อที่ 2 กด subscribe ช่อง NN Channel แล้วก็ช่องสุกัสโพนี่นะครับ ข้อที่ 3 follow Instagram nat_405 นะครับ ใครไม่มีไม่ต้องกดนะครับ แต่ถ้าคนที่ไปกดก็จะได้เล่นกิจกรรมอีกนะ แล้วก็นะอาจจะแจกในไลฟ์ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เม้นชื่ออายุ ID Line นะครับ แล้วก็เหตุผลว่าทำไมถึงติดตามช่อง NN Channel นี้นะครับ ขอความจริงแบบไม่ fake เลยนะ เราไม่ใช่ The Face นะครับนะก็ไม่ใช่ mentor อะไรทั้งนั้นนะครับ โอเค อย่าลืมทำกฎกติกาให้ครบนะครับ และอย่าลืมมาเล่นกันนะ อย่าลืมกด follow Instagram ด้วยนะ เพราะว่าแจกอยู่เหมือนกันนะคะ พอครบ 3,000 ฟอก็แจกนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย พูดเร็วนิดนึงไปแล้ว บ๊ายบาย